อืม
ก้นประตูไฟอยู่เนาะ
บ่นำจะได้ ผู้สาวบ่นี่ บ่เฒ่า ลา
แล้วทำว่าไปโลดเลยเละเถ่าอันนี้ฮะ
ใช้เจ้าสาวนะ
เป็นร้านนั่นนี่บ่จ้ะ
ใช้เจ้าบ่าวนะ
นี่นี่
คนนี้วะ
เออนี่นี่
เจ้าสาวคนนี้โอ้สบายดีสบายดี
ส
สบายดีเด้อ
บายดี
เออเด้อ พี่น้องเนาะหลานตู้พาย เพื่อมาขออยู่นี่บ่ฝากสู้เลยมื้อนี้เนาะ เอาสบายดีพ่อเฒ่า
อ้าวสบายดี
ไปใช้มื้อนี้นะคือเตรียมตัวรอแท้
ไป ขอเมียให้ลูกหลานนี่แหละ
เออจะไปขอเมียวันนี้
เออ ขอเมียให้ลูกหลานบ่แม่นขอเมียเองดอก
ยัง
ลูกหลาน
ยังบ่ง่ายดอกเนาะ
ยังบ่ง่ายดอก หลายคนก็วานนี่เห็นอะไรตู้โอ้ยตัวนี้นี่ยังอยาก รอไปที่ก่อน
จะค้นไปวานนี่ หาเสี่ยวนะ
ผู้ สามสี่ บ่าวแลบ่าวแลมันไปถ่า ตู้บอยก็ไปถ่า แล้วก็ ตู้แพด แล้วทางนี้อีกบ้าน
บ่าวเจิดนะบ่
เออบ่เจิดกับ บ้านยังคนหนึ่งกัญญาบ่
อืม
เบิดทีมห้าคน
รู้แล้วนะห้าหกคนพุ่นเนาะ
อืมสี่หกคนหกชุดเจ็ดทั้งเมียบ่แลพอแล้ว
อืม
เพิ่นไปก่อน ไป
ไผชอนจะไปนะ
อัน ผู้อยู่บุงหวะเด้ไปช่างนะ
บ่าวเจิดนะวะ
บ่เจิดเออเออ ตะกี้ว่าจะลบไปหาสาวนางอีก เพิ่นก็ชวนไปโอ้ยคำเลยคนนี้ว่า
ปาเดี๋ยวไปหึงลีพ่อนี่เนาะ
มาแล้วของบ่ายเนี่ยจะได้ชาวบ่ายจะได้ไปเนาะ ถ้าพวกข้าอีพวกว่าเนี่ยไปทาบทามอยู่น้องเป็ด
ไปทาบทามไปก่อนบ่
ทาบทามก่อนนะ
จะโมงนัดเข้ามาเนี่ย
เขาไปแล้วนี่ไม่นั่นไปได้หรอก
เริ่มไปแล้วเนาะ
เริ่มไปแล้วจะว่าเตรียมเอออันนี้ผูกแขนหลาน
เก้าโมงหรือวะเนาะ
พุ่นแหละ
ปกติ
เออพุ่นแหละ
นี่กำลัง
กัน
แปดโมงสิบนี่
บ่เป็นนั่นดอกแล้วก็
เออ
ไปว่ะ ผู้นั่นแหละบ่กัญญาบ่ ผู้อยู่ฮะ เพิ่นว่าไปนะ ลบคืนไปหาสาวนางเพิ่นว่า ไปชื่อจักจันจะกินมากิน ลาติดจักจัน พอก็ชื่อวานในลาวว่ะ จักจันเราขายอันชะอันน่ะเช้าโตต่อสิบพันพอชื่อได้ แค่ในเม็ดสิบห้า แต่บ้าน
นั่นบ่
ลาวน่ะสิบเช้า
ชาวนางได้
เออตัวสิบพัน
เขาดูดีเนาะ
ก็ดูบ่ดูก็คือว่าแล้วเนาะแล้วก็เลี้ยง
หนึ่งลูก
ชีวิตตัวเองแน่ ลูกเต้ามาหันแหละ
เป็นได้เสี่ยวเจ้านั่นได้อยู่บ่เมียนะไปเอา
บ่มีได้
ก็ไปก็ไปซื้อเนาะ
จังว่า เพิ่นว่าสิไปอีกนะมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่กูเฮ็ดทั้งรถก่อนพอทั้งรถหัว
รถเพิ่นเองบ่
รถเพิ่นเองอืม
รถอีหยังอะน่ะ
รถจักรเลย
เออมื้อนั้นคือว่าเห็นขี่รถรถใหญ่นำเขา
ขี่รถใหญ่บ่
มื้อนั้นบ่ขี่รถใหญ่
จังว่าความหนึ่งเพราะว่าเอารถจักรความหนึ่งเพราะว่าขี่รถใหญ่
จะได้สิฮอดไปเอารถจักรเนาะ
หลาย แลอันเทิงเบา กันยาเราเว้าแล้วก็บ่จะให้แล้วขี่แล้วขี่ตรงงแงกงแงกเนาะ
รถจักรได้
อืมเพื่อนนะขี่บ่ได้เที่ยง
โอ้รถเรามันก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วเนาะ
โอ้สิแม่นนั่นนั่นแหละอืม
มันเก่าแล้วมันบ่อยากเที่ยงได้รถ
มันบ่ได้เที่ยงแล้วมันเก่ามันเสียศูนย์แล้วนะ พาล่มพายังบ่ยังแหละเนาะ
อืม
แล้วไปพุ่นแล้วมันนี่เออ
ไปขอเมียก็หึหึงเติมเนาะก็บ่หึงปานใดได้แล้วแล้วแล้วก็นั้น
เออ มันก็สิบ่เฮิงเติมแล้วเนาะเพื่อเพื่อหมูเพื่อไก่
เอ้า
อ้าหมูผักชูเด้ไปผักผักชูได้
ผักชู้เลยมื้อนี้
ผักชูเลยได้อันนั้นนั่นได้กับคอแล้วผักชูรถได้
บ่แม่นว่าไปขอแล้วแล้วนะ
บ่แล้วขอแล้วก็ชูเลยแล้วคนนั้นขอผักชูเนาะ
อืมบ่แม่นว่า แสดงว่าเขาหมูไปมอบแล้วเอานั่น
เออไปมอบแล้วก็ผักชู ผักชูแล้วเป็นเคยเด้ คำบาในวันแต่งเนี่ยเอาแต่มียามใดมีปีหน้าปีฮื้อกับบ่จักนะ
แล้วแต่ว่ากันแต่ว่าไปฝากสู้ไว้ก่อนนี่เนาะ
ผักชูได้เออ ผักชูอยู่เป็นเคย เข้าตัวเลขเลยเนี่ยเนี่ยเขาเจ้าเห็ดขักเลยนะ ขับไปชูเนี่ยแม่นนั้นเขียนเข้าตัวเลขเสียประกันภัยโลดได้ สามแสนแล้วก็ได้เป็นคนเขาโลด
เออ
อืมเนี่ยเห็ดขักแต่เก้าเนี่ยโอ้ถ้าได้ปีเจ้าจะสิได้ง่ายสมโนไปได้
อันนี้คือเขาเอาเป็นพลเมืองเขาโลด
เป็นคนละเมืองโลดแล้วใช้เวียกโลดว่าเพื่อนว่าเป็นกวางเป็นพานก็ได้ประกันภัยโลดได้ แนวนั้นนะ
มันก็ง่ายแนวหนึงเนาะ
ง่ายนิดหนึ่ง เสียสามแสนก่อน แล้วเสียสามแสน แนวนั้นนะ
อืม
ทางว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดคักแล้ว
เฮ็ดคักกว่าเก่า
คักก็เก่าเลยเพื่อว่าเอ้าของมา จะไปสู่เมียเนี่ยบัดเป็นหันไปนี่บัดจากท่วงเท่านั้นเท่านั้นก็เสียเว้าเนาะทางบ้านเก่านะ
แม่นแล้ว
จังว่าบ่ให้ คำทางนั้นยังเจ้าเชียร์ช่องทางก็ได้คือกัน แบบว่าชามโนเท่านั้นก็ยังบ่ได้คิดออกเด้ ทางเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ก็ได้คือกันอยู่พี่ก็ได้บ้านนี่ เป็นช่องทางก็ดี คนเฮาก็มือ
ช่องทางก็ได้บ่เดี๋ยวนี้
อะได้แล้วของยังบ่ได้ออกได้ทางน่ะ ทางพ่อทางแม่ยังบ่ได้คิดออกก็ได้ คำที่ง่ายนี่บ่ได้ง่ายนะคุณมือนี่งะง่ายเพื่อที่ง่ายนะ ขนาดว่าบ้านใกล้ๆนี่ก็ยังยาก
นี่บ่อาจารย์วาน
แม่นแล้ว
ผู้นี้บ่
เออเออ
อ๋อ
ไปจะน้อยจะน้อยเพื่อก็สิไป
เก้าโมงเก้าโมงบ่นัดเพิ่น
แปดโมงแล้ว
อืมไปไปเตรียมจ้ะค่อยก็ค่อยก็สินำไปพุ่น
เออเออ
เนาะไป
เออไป
เดินทางพี่น้องเนาะไปขอเมียได้นี่
เออไปขอเมีย
เออที่ไว้ถ่าย
น้ำ อันนั้นอาจารย์มีหน้ามีด อะไรเห็นไรซะ
มีหยัง
นี่นะนี่แทงนี่
เออ
จะได้นุ่งซะ
เจ้าคือบ่เอาคืนไปเอามีดปาดเอาพ่อเฒ่ามันเละเด้
ปากกันเด้อปาดเดียวปาดเดียว
เออลูกชายบ่ลุงสิเอา
เออลูกชายแหล้ว
เออไปอยู่พุ่นเลยบาดนี้เนาะ
เอออยู่ไปเลยแหล้วเฮ็ดได้จ้ะ
ลูกชายอันผู้กกลูกผู้หลานี่
ผู้ที่สอง
จักปีละเพิ่นน่ะ
ว่าสามสิบปลายปี
โอ้เพิ่นคือเอาตอนอายุหลายเติบแท้หรือ
โอ้ยจักแหละคนมันบ่อยากเต็มไปได้เว้ย
<laughs> อย่าพอว่านั้นเราสิเอาเมียเฮง
เออเจ้าอ่ะ
เฮือนแคมทางอยู่บ่
แต่ในในไปได้หนึ่งนะ
โอ้สิไปเบิ่งพี่น้องเนาะขอเมียทางนี้เฮ็ดไปได้อันลาวลุ่มคือกันแล้วเนาะ
ตามที่ตามคองคือบ้านเมืองเฮาแหละ
ค่าดองเท่าไดอ่ะนั่นลุงเว้ากันน่ะ
กับบ่แพงเด้ทั้งหมดสิบล้าน
โอ้
และมันนี่มือถอกนี่ถอกมือแต่งมือนี่ห้าล้าน
ค้างไว้บ่ห้าล้านน่ะ
เออข้างห้าล้านเพราะว่ามันก็เบิ่งเนื้อผ้าเนื้อแพรแหละเนาะ
เว้าพื้นแต่ละคนเนาะ
อืม
แล้วอันท้องเด้
ห้องนั้นมือถักกระเจ้ากันเจ้าแล้วเพราะนั่นว่าเป็นแม่ห้างสองห้างสามห้าง
เอ
ผู้นี้ผมบอกสดๆเด้
อ ตามห้างเนาะ
อืมตาบแต่ว่าห้าว่าหาเจ้ากันซะห้าว่าเออเขาก็บ่เป็นหยังเขาว่าน่ะ
เพิ่นมีลูกแล้วบ่อันผู้นี้
มีแล้ว ลูกก็ใหญ่เติบแล้วเด้
อ๋อแต่ขักอลีขนาดเอารถพ่วงไปนั่นแหละจังได้ใช้งาน
เออ
ต้องเอาประตูพายไปน้ำเนาะ
เออ
เป็นผู้ใหญ่น้ำอืมรถไหม้ได้นี่เนาะ
เอาผู้ใหญ่ไปนำเออรถใหม่แล้วรถลูกชายกกซื้อ
อืมชื่อให้พ่อ
ก็บ่ว่าดอกเขาก็ซื้อเองเขาแล้วเขาก็ขี่ซ้ำนี่แหละ
อืมใส่ขี่น้ำเขาเนาะ
อืมคือเขาเจ้า
โอ้โอ้เพิ่งอลีประตูพายนี่ไปปาดส่งเพิ่นได้ส่งไม้
อืม
ได้ส่งไม้แล้วไปปาดส่ง
โอ้ยไปวัดนี่ผัดผัดพิษกันนะหนึ่งเอาทางแหวนน้องเป็ดได้ซะลบมาแล้วอะไรไม่ใช่เราไปใส่ก็สงสัยเขานี่เด้อว่าคือเขาสกกลางวาสนา
บ่เห็นเพิ่น
เออบ่เห็นเพิ่นแล้วยืมโทรศัพท์ก็จะโทรจื้อบ่เบอร์ว่าจื้อว่าโทรหาเพราะว่าฮอดฮอดเที่ยงแล้วได้เพราะว่าอ้าวไปแล้วบัดนี้อาสิไปก่อนมันบอกได้ไปเพิ่นได้ฮอดมันบ่อนโรงเรียนแหละเบรกรถคันนั้นรถ เอฟไอติด <laughs> โอ้ยแล้วกันว่าเฮ็ดอะไรบาดนี้วะสุกไปก็บ่ได้มีผู้หนึ่งว่าโอ้ยน้ำมันเบรกมันหมดแล้วมันจังเออมันจะค้าง
เบรกข้างเนาะ
แล้วหมอน่ะบัดเอาตัวระบิดมามาเสียกันงัดพอสุกได้แล้วสุกก็ค่อยขี่มาแล้วบ่ไปดอกว่ะมันล้างบ่ดีแล้วว่ะ ก็กลับมา
บ่ได้ไปอันเว้าว่าวานนี่กระดองกระแดงเว้าแต่วานนี่บ่
เออเว้าแล้ว
เออ
ว่าจังทูกันไปว่าสิไปบ้านตุก่อนเด้ซะ
เออ บัดนี้มื้อมื้อนี้นี่ไปภาคสู้เลยบ่นี่
อืมเข้าสู่เลย
พี่น้องล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
ไปเขาก็ไปแล้วหัก
เออ
มาชาติน้ำพุกแคนนี่วานนี่แหละเขาหายได้ซะ
เออ
เจ้าเขาไปฮอดแล้วก็จักเขาเขาบ่ได้เบอร์ก็ได้ซะ
เขาหักท่าเฮาดอกเนาะ
อืม บ่คันอยากถ่ายทำก็พุ่นแหละตอนเพิ่นเลิกจังก็ได้เรื่องหยัง
เออถ่าย ตอนคอแห้งคักแล้ว
อืมนั่นก็ได้กัน
อืมแต่
ถ่ายก็ได้
ขอเมียมันบ่แม่นงานอันอื่นเนาะ
อืม
มันบ่แม่นงานบ่มงคล
เออ
งานมงคลเด้ค่ะงานขอเมีย บ่ป้าได้แท้แพ้เพิ่นน่ะ
เออ
<laughs> เตรียมตัวไปขอเมีย ให้หลานประตูพายนะพี่น้องเนาะ โหดอีหลี ประตูพายนี่ <coughs> เอาบ่อันนี้ น้ำเหลืองนี่ บ่ไปกินน้ำเขาเนาะ เอาเอาไว้ไง เอาไว้เลยบ่
ไปไป
ไปไปไป ไปเดินทางพี่น้อง ตู้พายจะไปขอเมีย มาผัดเราจะไปขอเมียซ้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำก้นตู้พายอยู่เนาะ
บ่น้ำจะได้ ผู้สาวบ่นี่ บ่เฒ่า ลา
ว่าว่าไปโลเลยเละเถ่าอันนี้ค่ะ
ใช้เจ้าสาวนะ
เป็นหลานอันนี้บ่จ้ะ
ใช้เจ้าบ่าวนะ
นี่นี่
คนนี้วะ
เออ
เจ้าสาวคนนี้โอ้สบายดีสบายดี
ส
สบายดีเด้อ เออเด้อ พี่น้องเนาะหลานตู้พาย เพื่อมาขออยู่นี่บ่ฝากสู้เลยมื้อนี้เนาะ อืมสุดยอดยินดีนำยินดีนำ อืม เตรียมแล้วบาทนี่ เพิ่งนะพี่น้องมาครบเลย หลานบ่นี่หรือหรือลูกชาย เออได้ลูกชายเลยเนาะเจ้าเนาะ อ๋อดีดีดีอ่ะบัดนี้พี่น้องเนาะ <coughs> ให้น้ำบ่เท่าพาย <coughs> พี่น้องหลายลินี่ เนาะ ลูกผู้ที่สองลุงวานบ่นี่ ลูกผู้ที่สองแล้วบ่ โอ้ เออเออเออ เออนั่งนั่งครับเฮา นี่แม่พี่น้องเพิ่น ไปได้ปะละ ขอเมียมันนี่เนาะ
เออขอเมียขอเมียให้หลานขอแม่ขอเมียให้ตู้นะ <laughs> ขอเมีย
พี่น้องลายอยู่ได้นี่
ลายนั่นแหละพี่น้องก็ได้
แต่ว่าเพิ่นคือบ่อันบ่อยากฝากไปแล้วเพิ่นคนแบบใดนี่
คนบ่ปานใดแหละคนบ่ร้อยนะ
ผู้เมียก็บ่ปานใดบ่
ผู้เมียก็ห้าสิบน้ำเดียวนั่นแหละ บ่ฮอดร้อยน้ำเดียว
ร่วมกันร่วมกัน
แม่เฒ่าก็บ่มีผัวซ้ำ
เออ
ขอ
แม่เฒ่าบ่นี่
ขอสองพันเลยมาแน่
อ๋อ
บ่แล้วบ่เอาแล้วเพิ่นมีแหละ กับผู้เว้าคนละ
เออ ไป อีกผู้สาวจ้อง
เอาน้องเองก็นี้แหละเนาะอ้าวเฮียบ่เชื่อเชื่อ Channel ว่า
อ่า ให้เพิ่นขึ้นก่อนเนาะ
ขึ้นก่อน
ให้เจ้าภาพเพิ่นขึ้นก่อนเนาะ
เคยได้ม้วนนี่มันเจ้าภาพได้เคยได้ไทยไหนได้
ฮะ
เคยเบิ่แล้วผู้ขึ้นเลย เคยเขาเจ้า เอ้าเป็นเคยกันแล้ววะที่เฮา ว่าเป็นเจ้าโคตรเขาบ่ ผู้ได้เจ้าโคตรยางมาผู้เสื้อแดงผู้
เพิ่นไปเห็นกันมาได้เพิ่นยังมักกันเนาะ
ไปเห็นกันอยู่พุ่นแหละอยู่ดงอยู่ป่าพอ อยู่บ่อนเวียกพอ
คักๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาละบ่
กาว่าแต่งแล้วอยู่เลยมื้อนี้เนาะ ป้าเพิ่นอยู่เลย
อยู่เลยแล้วผักชูจังว่า
ผูกแขนบ่มื้อนี้
ผูกแขนนั่นแหละ
อ่าผูกแขน
แขนน้อยแขนน้อย ไม่ได้แขนใหญ่
ข่อยบอกตู้บอยข่อยบอกตู้บอยมาอยู่จังเพิ่นยังบ่มานี่
มาบ่โทษมึงดู โทษมึงดู นี่พอเป็นอาจารย์หวาน
อ่านี่ดิพี่น้องเนาะ พ่อปู่พ่อพ่อปู่ก็ได้ พ่อปู่เพิ่นนี่เนาะ
พ่อปู่ บ่ มาเบิ่ละบ่
เตรียมมาแล้วบ่ขาดองนะ หรือบ่ทันบ่ทันได้วางบ่มื้อนี้ มื้อนี้เด้
ว่างเล็กน้อยแล้ว
เออ
ใช้พ่อเฒ่าแต่
บักไปช่างจะอยู่
ใช้พ่อเฒ่ามัน
พ่อเฒ่ามันละ
ว่านี่พ่อเฒ่า
นี่พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าก็ยังนี่
พ่อเฒ่า
ไปสั่งอ่ะ ขึ้นไปพ่อเฒ่าทั้ง ทั้งพ่อปู่
ทั้งพ่อเฒ่าทั้งพ่ออยู่นั่น
ให้เจ้าบ่
ว้าวรถวินเลย
หัวเลยเนาะ
ได้ผู้เดียวนี่บ่ลูกหรือสองผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
อืม ได้เมียแล้วเด้บาทนี่
ให้มีครอบครัวเด้อ
ไปเห็นกันอยู่ไสนี่
กดมัน
ไปรับจ้างบ่
กดมันอยู่ใต้
อยู่ใต้อยู่ไปกับตู้พายบ่ เออ เออ พอเท่าไพ่ ไปเห็นกันอยู่ดงมันพุ่นบ่นี่
เออน่า
ว้าเด้อบุญวาสนาพาพ่ออีหลีเนาะ
เอ้า ร้านข่อยมันมีเสน่ห์ดีได
ฮันเด้น้องหลานเจ้าของอีเลย
ร้านดอกเสน่ห์มันก็ได้ เฮ็ดกระด้างจับเสาไฟฟ้า
เออ
เช้าบ่มาเฮาไปเองว่าเช้าลงมา
เพิ่นไปเจอกันอยู่สวนมันไปรับจ้างกับพ่อเฒ่าพาย
อันน่ะ ได้ลูกกอดพ่อเนี่ยมันดีบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าเออ กูนี่ได้กินดองพ่อกูได้กินชิ้นนะเขาว่า
แบบนั้นบ่ได้นี่
เออแบบนั้นนะ
ขอปาก
ซื้อ ซื้อควายชุบเนี่ยมันมีกำไร
เด้เด้เด้
แม่นว่า
การกระตั้งเพิ่นก็มาครบเลยพี่น้องวันนี้เนาะเพราะว่า มา ผูกแขนลูกหลานได้นี่
ว่าวานนี่ว่าบ่มีเด้อคำ อ่า
อย่าให้คนเอากัน
บ่น้ำบ่ลาย
ครับอโลด เขาเว้าเท่าไรกันเนี่ยคนเอากันเลยไป
เออ
เนาะ
กันแล้ว
จะเฮามาแล้ววานจะเฮามาแล้ว
ไม่ใช่บักแต่ยัง มาพี่แต่
วานก็ขึ้นไปเทิงโพด มาเทียมกันอยู่
เออเขาหู้อยู่ดอก
แรงจะเทียม
เว้ากันไว้นะบ่ได้ถามกันเลยนะ ถามกันก่อน
ครบแล้วพี่น้องเนาะมากันครบเดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันเฮากับบ่ถ่ายได้ให้เพิ่นคุยกันก่อน ลูกจันวาน ลูกลุงจันวานพี่น้องเนาะ ลูกลุงจันวาน เพิ่นก็เป็นคน ไปพ่อกันอยู่ป่าอยู่ดงหมดแล้วพี่น้อง ค่าดองก็สิบล้านว่าซั่นซะ ค่าดอง อะไร เดี๋ยวเพิ่นขึ้นเทิงเลยพี่น้องเนาะ อ่า อ่าเว้าแล้วแล้วบ่ จานถ้าเจ้าเว้าเวียกกันนะนะ เว้าเวียกกันเราบ่อยากอัดแล้ว
บ่บ่บ่เฮาก็เว้ากันก่อน
เนาะ <coughs> เพราะว่ายังตกลงปลงใจค่าดองเรียบร้อยแล้วเด้บัดนี้เนาะ
เนอะ
สิบล้านบ่
เว้าตะกี้ก็ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นมาเว้าเช้าแม่แต่เฮาว่าสิบเสีย
เออ <laughs> แต่อิดแต่เช้า
อืม เช้าถ้าทามก็ไม่เท่าวันน่ะ แล้วก็เว้าว่าคำบาด บาดมันได้เรื่องคำนะบ่เฮาว่าเจ้าก็เสียคำนะ
บ่บ่ได้เว้าไว้ได้เว้ามันแล้วโลดได้
ว่าว่ามันมีเนาะ
อืมมันเว้า
เอ้า
มันเฮาบ่มีเฮาก็บ่มีนี่แหละเฮ็ดแนวใดมันบ่มี
ของแนวแม่เฒ่ามันเองเนาะ
สิไปเว้าว่านั่นนี่ไว้
แล้วก็บาเขาหาได้นะแล้วแต่เราอ่ะ
ขึ้นมาหาได้ก็เป็นของเจ้าหั้นแหละมันสิยากว่า
อันนั้น บ่แม่นว่าสิเอาเข้าบนมาถึกน้ำมันเว้าวัน คันเขาหาได้ก็เขาจะ ยังก็แล้วแต่ทางตาน่ะมันบ่ยากดอกขีดของเนาะใครก็เคยอยู่ดอก ตามห้างตามไม้มันเป็นเงินก็ได้เป็นหยังก็ได้ดอกเขาเจ้าตากมัน แต่ว่าคำน่ะบ่มีเสียหาว่าแล้วก็ว่าเออบ่เป็นหยัง คำเขาขึ้นมาหาได้นะจัก
เขาขึ้นมาก็เจ้าได้คือเก่าแล้วเจ้าสิซื้อเอาก็เรื่องของเจ้าซื้อมันบ่แม่นค่าดอง
อันนั้นอันนั้น เรื่องของเขาอะนะ เพราะมันบ่ได้เข้าในใบ บทบันทึกสัญญาได้ลุงเว้ากันว่าบ่แล้วหมู่สิปีนมาปีนก็ใช่แล้วแต่
แบ้มันละว่า
อืม
เออ
แค่นั้นเลย
มามาเว้าไว้แล้วแต่จักแล้วคันเพิ่นสิเว้าไหมเนาะอันนี้ก็ยังบ่แน่ใจพี่น้อง
ว่าใหม่เฮาก็ซ้ำเฮาเว้ากันนอนแล้ว
นะว่ามันจะปีนกันได้ได้
เนาะ
แต่เก่าเนี่ยคำทาบท่านนั่นแม่นแล้วนะหั่นนะ
ทาบทามกันเว้ากันแล้วเลยขอก็ขอเอาฮีตเอาคองมัน
มาว่าบ้านแล้วก็ตกลงกันแหละ พอเฮ็ดสามเทื่อแล้วก็แม่น
ก่อนเฮาเว้ากันสิบล้านทอนห้าล้านทางห้าล้าน
อืม เด้อ ใครเป็นเคยนะจะบอกโลด เฮ้ ผู้ที่ย่อคันคอไหน ก็ได้ป่ะ
เออก็
เด้บ่ถูก
ทางกันนะ
ให้ที่ไปเอาอันนี้ก็ทุก
ไปห้องมาไปบักทุนไป
<laughs>
เนาะ
นี่แต่ว่า เขาว่าหาว่าคลิปกับเขาขอขอหาขึ้นรถได้
ไปห้องมาไปอันนั้นลัง
อืม
จุดไปจุดไปขอจุดไปเอาว่ารุดได้นี่แต่ว่าขอขึ้น ถ้าหนักก็ยับลงเอาขอขึ้น เขาก็ขอขึ้น
เพื่อนเขาตะกี้คือลังใหญ่เนาะ
หาลาบ
แต่
แม่
อยู่พุ่นหรอวะเฮือน
ขายแล้วบ่พูดบ่ครับ
โอเค พี่น้องเนาะจังใดกระทางคลิปนี้ก็บ่าวลี่สิขอจบไว้ก่อนมันก็ยาวแล้ว เดี๋ยวสิต่อคลิปที่สองเด้อพี่น้องเนาะ อี พี สองต่อไปในการขอเมียให้หลานตู้พายในครั้งนี้พี่น้องเนาะก็ขอให้ผ่านลุล่วงไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนพี่น้องเนาะสบายดี